You are hearing what we share on Soundmary Book TU ความสำเร็จหรือความล้มเหลวในชีวิต ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณพูดมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณเลือกใช้ถ้อยคำได้ถูกต้องมากน้อยแค่ไหน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อประจำเดือนธันวาคม Joy to the World ใน EP ที่ 92 นี้นะคะ กับหนังสือพลังภายในคำพูด หนังสือที่จะมาอธิบายศาสตร์และศิลป์ของการเลือกใช้ถ้อยคำจากปราชญ์ตะวันตกถึงตะวันออก ที่จะทำให้คำพูดของทุกคนส่งอิทธิพลล้ำลึกและตราตรึงอยู่ในใจคนที่ได้ฟังอย่างไม่รู้ลืมเลยค่ะ โคมไฟเพียงหนึ่ง สามารถเอาชนะความมืดมิดที่สั่งสมมาพันปีได้ คำพูดเพียงคำเดียวก็มีพลังเฉกเช่นโคมไฟดังกล่าวนี้ เพียงคำพูดจากใจจริงหนึ่งคำ ก็สามารถเยียวยาบาดแผลอันยาวนานระหว่างเรากับผู้อื่นได้เช่นกัน ทุกคนต่างรู้กันดีถึงความสำคัญของคำพูด ว่ามันทั้งปลอบประโลมและเยียวยาจิตใจของคน รวมไปถึงสร้างบาดแผลด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น และมุ่งจะโจมตีผู้อื่น เพราะฉะนั้นแล้วการฝึกฝนในสิ่งที่สำคัญนี้ย่อมเป็นสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิตให้ทั้งตัวเราเองและผู้คนรอบข้าง เข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไป และทั้งต้องฝึกให้สามารถควบคุมคำพูดที่ไม่ดีเก็บเอาไว้ ไม่ใช้ออกไปอย่างที่ใจไม่ได้ปรารถนาในระยะยาวนั่นเองค่ะ หากภาชนะเหลี่ยม น้ำในภาชนะก็เหลี่ยม กล่าวโดยสุนจื้อ นักปราชญาชาวจีน คำนี้หมายถึง ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงคำพูดได้ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียก่อน จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนในการควบคุมความรู้สึก ไม่ทำตามอารมณ์ และเสริมสร้างความมั่นใจในตนเอง จากนั้นค่อยๆเปลี่ยนทัศนคติในการมองโลก และลำดับความคิดให้แน่นก่อนที่จะพูดคำใดๆออกไป หากอยากพูดให้ตนดูฉลาด การรับความรู้มาอย่างเดียวอาจไม่ใช่หนทางเสมอไป แต่ต้องผ่านการวิเคราะห์ด้วยตัวเรา เปลี่ยนเป็นไหวพริบ และสติปัญญา ตีความและใช้มันเสริมพลังในการพูดของตนเอง และอย่าลืมเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ของตัวเรา เข้าไปให้คำพูดของตัวเราเองดูน่าสนใจด้วยนะคะ ให้ฝันและเชื่อมั่นในพลังที่ไร้ขีดจำกัดของตัวเอง และทุกอย่างจะออกมาดีค่ะ นอกจากนั้นการฟังก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน เราต้องฟังก่อนถึงจะพูดได้ดี ถ้าตั้งใจฟังก็จะสามารถเข้าใจอีกฝ่าย และเลือกใช้คำพูดที่ดี บนพื้นฐานของการเข้าใจผู้อื่นได้ นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างป้อมปราการให้ตนเองได้มีจิตใจอันแข็งแกร่ง เมื่อได้รับคำพูดไม่ดีจากคนอื่นได้อีกด้วยค่ะ สิ่งสำคัญต่อมาคือการตั้งคำถาม ซึ่งเป็นการฝึกคิดเชิงวิเคราะห์ และยังเป็นการแสดงถึงความใส่ใจผู้อื่นผ่านคำถามเหล่านั้นอีกด้วย หลังจากปูรากฐานมายาวนาน ก็มาถึงด้านการใช้วาทศิลป์ ที่จะเป็นการศึกษาวิธีพูดให้เก่งขึ้นอย่างลงลึก ด้วยกลยุทธ์ต่างๆทางด้านจิตวิทยามาสอดแทรก จบด้วยการนำมาประยุกต์ใช้ ทางการเลือกรักษาและละทิ้งคำพูดบางอย่าง เพื่อความจำเป็นเช่นกัน จากที่ฟังผ่านๆมานะคะ ก็พอจะจับใจความกันได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าผู้เขียนเนี่ยได้ศึกษาหลักแนวคิดต่างๆ และนำมาแบ่งเป็นขั้นตอนในหนังสือเล่มนี้เพื่อช่วยฝึกเปลี่ยนแปลงการพูดออกเป็น 8 ขั้นตอนหลักๆ โดยก่อนเริ่มแต่ละบทนะคะ ที่กล่าวถึงขั้นตอนเหล่านั้น ก็จะมีการสรุปใจความที่เป็นประเด็นสำคัญเอาไว้ให้ได้เข้าใจคร่าวๆ โดยก่อนเริ่มแต่ละบทที่กล่าวถึงขั้นตอนเหล่านั้น ก็จะมีการสรุปใจความที่เป็นประเด็นสำคัญเอาไว้ให้ได้เข้าใจคร่าวๆก่อนด้วยค่ะ ซึ่ง 8 ขั้นตอนเหล่านี้ก็ได้แก่ การฝึกฝน ทัศนคติ สติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งต่างเป็นขั้นตอนการเตรียมพร้อมและเรียนรู้การพูด ต่อจากนั้นจะเป็นขั้นตอนการจัดการ การฟัง การตั้งคำถาม การเรียนรู้หลักการพูดอย่างละเอียด หรือที่เขาเรียกกันว่าพูดอย่างมีวาทศิลป์นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือขั้นตอนการเลือกใช้ถ้อยคำในชีวิตจริง ให้ก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิม หรือเรียกว่าความเป็นอิสระ จากนั้นค่อยนำขั้นตอนเหล่านี้ไปลงสนามจริงที่ผู้อ่านจะสามารถนำไปใช้ได้เองค่ะ หนังสือเล่มนี้แม้จะไม่ได้เสริมสร้างความสามารถเชิงวาทศิลป์แบบรวดเร็วขนาดนั้น แต่มันจะช่วยให้คุณค้นหาเส้นทางเพื่อเปลี่ยนแปลงการใช้ภาษาขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวัน ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและเรื่องดีๆอีกมากมายในชีวิตมากกว่าค่ะ ชื่อหนังสือคือ พลังภายในคำพูด เรื่องโดย ชินโดฮยอน และยุนนารู แปลโดย สิริกรสังขพันธ์ เลขหมู่ PN4129 ชช้าง635 2565 มีให้บริการที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์ ศูนย์ท่าพระจันทร์ และหอสมุดป่วยอึ้งภากรศูนย์รังสิตค่ะ ก่อนจะจากกันไปฝากคุณผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thammasat University Library เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ